กระสุนเฮียนี่ก็เปลี่ยนช้าชิบหายโอ้ยอีเฮีย มึงบรรจงเฮียอะไรนะมึงก็เปลี่ยนกระสุนไปเลยสิ มึงจะค่อยๆมาบรรจงมึงนึกว่ามึงแข่ง The Face อยู่หรือยังไงกลัวไม่สวยแล้วกลัว product เสียหรือไงฮะโธ่เปลี่ยนกระสุนก็เปลี่ยนไปเลยน้องมาบรรจงทีละนิดทีละหน่อยไอ้เหี้ยกูนึกว่านั่งดู เอ เอส เอ็ม อาร์ ชิบหายทุกคนครับตอนนี้ช่องคาวบอยได้เปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากว่าใครอยากจะสนับสนุนคาวบอยให้คาวบอยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือนให้กับคาวบอยได้เลยนะครับนอกจากจะได้เป็นกำลังใจให้คาวบอยแล้วเนี่ยยังได้ยศเท่ๆไว้แอคสาวใน Discord ได้อีกด้วยนะครับบอกเลยว่าเฟี้ยวสุดๆครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับวันนี้พี่กลับมาอยู่เกมสมองฟ้าหรือ Cyan Brain อีกครั้งนะครับหลังจากที่พี่ไปซุ่มนะผ่านกับดักมาได้ก็มีใจที่อยากจะกลับมาอัดคลิปอีกครั้งนะครับต้องขอขอบคุณ Xmod ด้วยเนาะที่เป็นสปอนในคลิปนี้นะครับถามว่า Xmod คืออะไร Xmod คือโปรแกรมรวบรวม mod นะทุกคนครับมีตั้งแต่เกมทั่วไปยันเกมเสียวก็สามารถทำได้ตั้งแต่แปลภาษายันโกงเกมวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายมากๆกดดาวน์โหลดตรงนี้ตุ่มเหลืองใหญ่ๆนะจะได้โปรแกรมหน้าตาประมาณนี้วิธีใช้งานก็ง่ายมากๆให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ตอนแรกมันจะเป็นสีเหลืองคำว่า install เนี่ยนะให้กดเป็นสีเขียวกดทีเดียวกดตรงนี้ปึ้งกลายเป็นสีเขียวเลยแล้วกด start เกมเล่นได้เลยส่วนวิธีการแปลภาษาก็ง่ายมากฮะแค่คลิกตรง one click translation ก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้ให้ทุกคนกด translate ปั๊บคุณก็จะได้แบบเนี่ยขึ้นเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะคือแบบแปลละแล้วค่อยเข้าเกมอีกทีหนึ่งนะครับคือกดอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเข้าเกมนะพอทำทุกอย่างตามที่พี่บอกปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้เกมเสี่ยวภาษาไทยแบบนี้เลยเห็นไหมอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบพกพา ลันลาลันลาก็ว่ากันไปส่วนเรื่องของสูตรโกงนะทำได้หลากหลายอย่างเลยมีตั้งแต่กระสุนไม่มีวันหมด super damage แบบยิงนัดเดียวตายอะไรเงี้ยนะหรือจะเป็นเลือดไม่มีวันลด energy ไม่มีวันลดความหิวไม่ลด อะไรก็ว่ากันไปมียันเพิ่มเลเวลด้วยนะตรงเนี้ยเพิ่มเลเวลได้ด้วยนะครับเดี๋ยวทำให้เกมไวขึ้นก็ว่ากันไปเนาะวิธีใช้งานง่ายมากๆเลย Unlock All ก็ได้นะคือปลดล็อกทุกอย่างภายในเกมกด เอฟ เก้า เออทำได้หลายอย่างแต่สำหรับคลิปนี้พี่ขอ Infinite เอช พี แล้วกันนะพี่จะใช้ Infinite เอช พี เหตุผลไม่ใช่ว่าเกมยากเกินไปจนพี่ต้องใช้มันนะแต่เป็นเพราะว่าเวลาเลือดเราลดเนี่ยเสื้อเราขาดครับน้องแล้วพี่ขี้เกียจเซ็นเซอร์ช่วงหลังๆมาพี่ก็เซ็นเซอร์หลุดบ่อยชิบหาย โอ้ว้าว นะครับ มึงเป็นที่อะไรอยู่ๆมาตีกูเนี่ยฮะหืม หืม เห็นไหมเลือดพี่ไม่ลดเลยเสื้อพี่ก็ไม่ขาดใจพี่ก็ฟูทีเนี้ยไม่ต้องไปกลัวเรื่องการเซ็นเซอร์อะไรมากมายนี่กูก็แค่โฟกัสแค่เซ็นเซอร์ศัตรูเท่านั้นเองแหละครับโอ้โห มีใจอยากทำคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยแล้วกูเดินผ่าน อ๋ กูนึกว่าเป็นอมตะแล้วกับดักมันจะไม่ทำงานนะน้อง <laughs> ปรากฏยังทำนะครับ ว้าว โอ้โห แล้วเริ่มไกลมากฮะเป็นเกมที่แบบ มึงต้องเริ่มแค่จุด save เท่านั้นจริงๆอ่ะ เออ สุดยอดมากนับถือใจนะฮะ แต่จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดครับผม นะฮึจะปั๊บฮึจะปั๊บ เออ ใจก็ไม่อยากใส่สูตรอมตะหรอกมันดูขี้โกงนะครับ แต่เสื้อมึงจะขาดอะไรนักหนาพี่ก็ไม่เข้าใจนะ คลิปที่แล้วนะ ถ้าไม่ได้น้องเขาคอมเมนต์มานะพี่ นาทีที่เก้านะ พี่เซนหลุดนะ พี่ว่าคลิปพี่แดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องขอบคุณน้องเขามากนะครับ นี่ดูบรรยากาศทำดีมากอะนี่เขาสอนการสลับใช้อาวุธแล้วนะ แสดงว่าเดี๋ยวจะมีอาวุธมากขึ้นนะครับ โอ้มี item ด้วยแต่พี่ไปไม่ได้อ่ะ ทำไมล่ะหืม อ่านี่ไงไออาวุธอาวุธอาวุธเออกด tab ได้ด้วยนะเอาไปเช็คอาวุธนะครับผม อูเฟี้ยวมากเลยนะ ขออนุญาตลองยิงนะครับ กระสุนมีวันหมดนะฮะยิงซีซัวไม่ได้ครับผม โอเคเพิ่มละ ว้าวโคตรดีดเลยนะครับอุ้ยอะไรอะ มนุษย์ดัดแปลงนะครับทุกคน เนาะ ว้าย ใครเคยเล่นจบแล้วเนี่ยลอง spoil ได้นะว่าบอสตัวไหนโหดนะ เพราะว่าพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน นะครับคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะ อยากรู้จริงๆว่า โอ้โห บรรยากาศมันหลอนเว้ยเอาจริง แล้วไฟฉายพี่หมดครับน้อง โอ้ถึกมากเวนเอ้ย อ๋อนี่ save ได้นะครับ save ก่อนเนาะ save ก่อนนะครับ ชอบเวลา save มากเลยดูแบบ มันดูเซเวอร์นะฮะเจาะเข้าที่สมองนะครับผม ไปลุยฮะเออคลิปนี้เนาะเราก็ลองเล่นเอาให้ไกลที่สุดอะนะพี่อยากรู้เหมือนกันว่า บอสอะ มันจะแบบเฟี้ยวขนาดไหน แล้วพี่แอบไปดู concept art เขาแล้วไงแบบ บอสมันเป็นเหมือนผู้หญิง แล้วก็ติดกับอาวุธปะคล้ายๆแมงมุมอะไรอย่างงี้ปะ มันดูเท่ดีนะพี่ว่านะ แล้วปืนมันจะดีดไปไหนเนี่ยฮะ ปืนมันก็ดีดเกินน้อง นี่ครับ บอสก็ดูก็ดูเท่แล้วไอ้เราก็แบบรู้สึกว่าเอ้ย มันจะยากเปล่าวะมันจะท้าทายเปล่าวะพี่จะลองแบบถ้าสู้กับบอสจริงๆพี่จะลองปิดสูตรอมตะนะครับนะ ยอมเสียเวลาเซ็นเซอร์เว้ยเพื่อประสบการณ์ในการสู้บอสอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็ชิวๆไว้ก่อนนะเรื่อยๆเปื่อยๆมากพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรฮะมันก็เรื่อยๆอ่ะอุ้ย อันนี้เขาสอนใช้อ๋อ กูนึกว่าเชือกอีดอก กับดักครับน้อง ก็มันตกลงมาพี่ก็นึกว่ามันเป็นเชือกไอ้เหี้ยแล้วกับดักมันเหมือนกับอะไรรู้ไหม Half-Life อ่ะเคยเห็นปะกับดักบนเพดานอ่ะ ใช่ปะคิดว่าแหละ เออเอาเข้าไปเวนดูเหลือแค่นี้โอ้โหแล้วเริ่มอย่างไกลครับ เอ้ย ทุกคนแล้วพี่จะผ่านไปไงยิงก่อนเนาะโอเค เกิดการเรียนรู้นะครับผม แล้วมันมืดอ่ะเฮ้ยกูโดนเหี้ยอะไร พี่โดนอะไรน้อง กูโดนปวกแดกชิบหาย กูรำคาญว่ะมึง ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ดูดิ แล้วถึกมากอีเวน แล้วอีนี่เปลี่ยนกระสุนช้าชิบหายเลย เอาอีกแก โอ้โหกูจะกูจะบ้า เฮ้ย เจอเนื้อเรื่องนะครับทุกคน คุณมาจากทีมอัลฟาหรือเปล่าอ่ะ ทีมอัลฟาถูกจำจัดไปแล้วทำไมคริสตจักรถึงไม่รับสัญญาณของคุณจนถึงตอนนี้อ๋อฉันเห็นแล้วโมดูลเครือข่ายของคุณเสียหายสินะฉันคือกัปตันของทีมบาโบ บททิ้งระเบิดไปแล้วภารกิจของเราดูเหมือนจะล้มเหลวแต่ข้อมูล terminal ข้อมูลสำคัญจากภาคนี้ทั้งหมดถูกเข้ารหัสในรากประสาทเทียมของฉันแต่อย่างที่คุณเห็นฉันไร้ความสามารถนี่ชอบดีไซน์น้องเขาดูเซ็กซี่ดิคุณดูใช้งานได้พอเพราะฉะนั้นแล้วนำข้อมูลนี้ติดตัวไปด้วยนะถ้าคุณเจอราศีเมถุนของฉันส่งมันตรงให้เธอเธอควรจะอยู่ที่ไหนสักแห่งทางด้านตะวันออกของโรงงานราศีเมถุนของฉันคืออะไรฉันมีอุปกรณ์เก็บข้อมูลแบบพกพาสุดท้ายเหลืออีกอันค่ะคุณรู้การฝึกซ้อมใช่ไหมอ่ารู้วิธีใช้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ปะ อุ้ยอุ้ยทำอะไรอะโอ้โห เย็ดแม่ เกมเหี้ยอะไรครับเนี่ย กูสานึกว่าจะได้แบบ waifu เพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่งไอเวนเอ้ยแล้วแต่มึงเถอะวะไปครับไปต่อฮะ อุ้ย ระเบิดฮะทุกคนใช้ยังไงกด G ขว้าง อ๋อเป็นกับดักเนาะ <laughs> คนตีน คนตีนไอ้เหี้ยก็กูวางเองกูก็โดนเหยียบเองเหรอเฮ้ยถ้าเป็นเกมอื่นเขาก็ไม่ให้กูโดนเหยียบหรอกมั้งวางเองของตัวเองอะไรเงี้ยพระเจ้าช่วยเหอะกวนตีนชิบหายเลยว่ะน้องเออกูวางเองแท้ๆอ๋อใช้มีดตัดไอ้เชือกได้นะทุกคนจะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนเนาะ โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เออเฟี้ยวนะเฟี้ยวเฟี้ยวทีนี้เราต้องไป ตึกทางตะวันออกใช่ไหมตามเนื้อเรื่องนะครับ ต้องไปหาราศีเมถุนนะว่าแต่โบสถ์มันทำภารกิจอะไรวะพี่อยากรู้เนี่ยในเรื่องมันแบบน่าสนใจอยู่แต่ที่ที่อยากมากที่สุดตอนนี้คือพี่อยากแบบเจอบอสพี่อยากไฟกับบอสนะครับอ่ะเฮ้ยอ่านคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับบันทึกของเอลอารามและสิ่งอำนวยความสะดวกนะเอ่อเมื่อสองปีที่แล้วขณะหนีออกจากโบสถ์พร้อมกับตัวอย่างตัวอ่อนและสิ่งที่เหลืออยู่ของอารามฉันสะดุดกับสิ่งอำนวยความสะดวกใต้ดินที่ถูกลืมนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นของสังคมราศีเมถุนซึ่งเป็นบรรพบุรุษของคริสตจักรหลังจากทำการซ่อมแซมขั้นพื้นฐานแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกที่ร้างแห่งนี้ได้กลายเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของเราและโบสถ์แม้ว่าสังคมจะยุบไปนานแล้วและอุปกรณ์ก็โบราณแต่ก็ยังคงรองรับขั้นตอนการดัดแปลงพันธุกรรมขั้นพื้นฐานและการโคลนนิ่งได้มีการโคลนนิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับความคืบหน้าช้าอย่างน่าเจ็บปวดแต่ตัวอย่างอ่อนกำลังสูญเสียความสามารถในการดำรงชีวิตจนถึงตอนนี้เราได้ยืนยันรายละเอียดสำคัญเพียงไม่กี่ประการเท่านั้นตัวอ่อนสามารถประสิทธิ์ host ที่มีชีวิตได้อ๋อที่แบบเอาใส่เข้ามาในร่างของนางเอกไงแต่มีเพียงตัวอ่อนที่มีร่างกายแข็งแรงพอที่จะทนต่อความเครียดด้านพลังงานของพวกเขาอ๋อ เหมือนเลี้ยงลูกเลยปะเหมือนตั้งครรภ์ปะแต่ตัวอ่อนเหี้ยอะไรวะเอเลี่ยนเหรอไม่รู้นะครับผู้ทดสอบก่อนหน้านี้ทุกคนเสียชีวิตจากความเครียดจากการเผาผลาญอย่างท่วมท้นเรายังสังเกตเห็นด้วยว่าปรสิตที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในเส้นผมและเม็ดสีในดวงตาของเจ้าของคริสตจักรพบสถานที่นี้ในไม่ช้าเนื่องจากไม่มีอาสาสมัครทดสอบที่มีศักยภาพเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้มาตรการที่รุนแรงนั่นคือการทดลองฟิวชั่นพลังงานทุจริตโดยตรงกับพี่น้องเองอ๋อก็คือทดลองกับคนในสังกัดเองแม่งเลยเพราะไม่มีอาสาสมัครขั้นตอนนั้นเจ็บปวดอย่างน่าทนทานและแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในการสร้างชุดวิชาที่ได้รับการแก้ไขแต่ค่าใช้จ่ายก็คือทุกชีวิตของพวกเราการดัดแปลงทางชีวภาพที่หยาบเหล่านี้ไม่รับรู้พันธมิตรใดๆพวกมันก้าวร้าวอย่างมากและแสดงแรงกระตุ้นทางเพศที่ผิดปกติโดยบางคนถึงกับพัฒนาอวัยวะเพศสืบพันธุ์ที่หลั่งสารพิษพวกมันถูกตั้งโปรแกรมให้เปิดใช้งานพ เฉพาะเมื่อหน่วยกำจัดของคริสตจักรมาถึงเท่านั้น ซึ่งเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อซื้อเวลามากขึ้นสำหรับการวิจัยตัวอ่อน เอาเอางี้นะ พี่พยายามทำความเข้าใจนะ คือมันเอามาทดสอบกับคนในโบสถ์คนในคริสตจักร แล้วการทดสอบก็กลายเป็นตัวประหลาดพวกนั้นใช่ไหมที่วิ่งมาไล่ตีเรา พี่เข้าใจถูกใช่ไหมใครเล่นเซียนๆแล้วสรุปในเรื่องพี่อีกทีได้นะ ไม่ว่ากัน เท่าที่ฟังมาเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราตายให้พวกนางนางจะซี่เราด้วยใช่ไหมแหมรู้งี้กูตายตั้งนานแล้วนี่คือการป้องกันครั้งสุดท้ายของเรา ชีวิตของฉันกำลังจางหายไป และฉันสงสัยว่าจะมีใครหนีรอดชีวิต แต่บางทียังมีทางเลือกสุดท้าย ทางเลือกสุดท้ายอะไรครับ จังหวะสำคัญนะมัน หมดแล้วตัดจบแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ อ่ะไปฮะไปต่อครับ เฮ้ยอะไรอะน้อง นี่คือเครื่องอะไร What the fuck เครื่องตีตูดน้อง คือ อันนี้ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย อะไรของเขาอะนะ ฟื้นเลือดแบบใดนะครับ ไม่รู้อะ save ละเนี่ยเกิดเป็นนางเอกเกมนี้แม่งเปลืองตัวชิบหายเลยวะน้อง ห้องแบบนี้บอสใช่ไหม นี่ไง ได้เวลาสู้กับบอส จะได้ปิดคลิปแล้วนะครับ เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย บอสหน้าตาเป็นไงนะ เธอจ๋า มายัง มาแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของบอสนะทุกคน อุ้ย โอ้โหเฮียแล้ว ระยงระยางมากครับน้อง โอ้โห กับดักโคตรแรงครับเกมเฮียนี่โอ้โห อ่ะเดี๋ยวพี่ให้เขาให้เขาฆ่าก่อนพี่อยากลองสู้แบบ ไม่ใส่สูตรเตี่ยวโอ้ตีแรงมากสามทีตายนะครับ แล้วมีฉากด้วยนะครับทุกคนเออ พี่จ๋าเสียวจังว้ายกูเห็นแล้วกูรู้สึกสงสารนางเอกว่ะไอ้เฮียมึงไม่เงียบหรอกนะเอาจริงแล้วดูบาดแผลภายในร่างกายเธอสิคือโดนเย็ดตรงกีกี้ทะลุขึ้นมาตรงหัวสมองเลยอะทุกคนที่มันรุนแรงมากนะครับเป็นการตายที่อุบาทชาติชั่วที่สุดนะฮะมา รอบนี้ฮะอันนี้เอาจริงแล้วนะ เพราะตอนแรกพี่ลืมไงพี่เปิดสูตรอมตะอยู่ไง เออเดี๋ยวพี่จะไม่ไม่เปิดละตอนนี้คือไม่ได้ใส่สูตรอะไรเลยนะให้ดูนะไม่ได้ใส่สูตรอะไรเลยนะครับเราจะลองแบบเพียวๆดูถึงความโหดของมันนะครับ แต่พี่ว่าไม่น่าโหดมากเพราะว่ากับดักเกมนี้มันแรงมากจริงๆนะเนี่ยพี่มีแผนนะเนี่ยวางไว้เลย ไอ้เหี้ยแล้วกูเดินข้ามไม่ได้ กูลืมไปตรงนี้เอาได้อยู่นะกิ้งข้ามได้นะครับ เออเอาดิ กู setting ไว้อย่างดีอะ มาดิครับน้อง ไว้ไว้ พี่จ๋า วาย โอเคโอเคใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะเธอจ๋า กระสุนเฮียนี่ก็เปลี่ยนช้าชิบหายโอ้ยอีเฮีย มึงบรรจงเฮียอะไรนะมึงก็เปลี่ยนกระสุนไปเลยสิ มึงจะค่อยๆมาบรรจงมึงนึกว่ามึงแข่ง The Face อยู่หรือยังไงกลัวไม่สวยแล้วกลัว product เสียหรือไงฮะโธ่เปลี่ยนกระสุนก็เปลี่ยนไปเลยน้องมาบรรจงทีละนิดทีละหน่อยไอ้เหี้ยกูนึกว่านั่งดู เอ เอส เอ็ม อาร์ ชิบหายเปลี่ยนไวๆน้องโอ้จบละ แม่งไม่ไหวว่ะทีมไม่ไหวจริงน้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอาจริงก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้มันคลาดเครื่องเล็กน้อยนะการวางแผนของพี่คือพี่คิดว่าเราสามารถเดินได้ทั้งฉากเลยไงนี่คือความตั้งใจแรกของพี่พี่คิดว่าอย่างนั้นปรากฏไม่ใช่นะน้องมันให้เราเดินนิดเดียวและไอ้กับดักที่กูวางไว้เนี่ยก็ใช้ไม่ได้ไงนะแต่รอบนี้แหละ รอบนี้กูจะไม่เสียรู้มึงอีกแล้วนะเนี่ยกูเปิดมากูใส่กับดักแม่งเลยสัตว์ เฮ้ย เสียงของอีก บักห่าเอ้ย ว้าว ไม่ได้แดกกูหรอกแล้วกระสุนเอาอีกแก ยิงไม่โดนด้วยเอา เอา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  ตายไปดิอีเวน นะกล้าดียังไงมาเย็ดกู อีชาชั่ว ยิงยิงซ้ำกูยิงซ้ำให้เลย กล้าดียังไงมาร่วมเพศกับฉัน นะครับ ประมาณนี้เนาะอุ้ย ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยแค่เกือบตายนะครับแค่นี้เองเนาะ เก่งมากเลยนะทุกคนอุ้ยนี่อะไรครับเนี่ย สภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเลยครับ นี่เครื่องอะไรครับเนี่ยคนนิ่งปะ นะ ลองดูสิ ไม่รู้เครื่องอะไรอะโอ้โห what the fuck เกิดอะไรขึ้น อันนี้ย้อนไปในอดีตปะ แล้วนางเอกเราน่ารักชิบหายทุกคนเนี่ยกดให้ดูเลย น่ารักชิบหายเลยเอาจริงๆนะครับติดอย่างเดียวเปลี่ยนกระสุนช้ามากไอสัตว์ห่วงสวยไง แต่น่ารักมากนี่พี่ยกให้เลย บานสะพรั่งโลกอื่น สุดยอดเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะนะใครสนใจนะครับก็ไปลองหาซื้อมาเล่นกันได้นะกับเกม Cyan Brain สมองฟ้านะครับอย่าลืม Xmod ด้วยนะก็สามารถใส่สูตรโกงสูตรโกงได้มากมายนะครับอย่าลืมใส่โค้ดด้วยสำหรับวันนี้คาวบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ